ผมขอหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของการบริจาคช่วยเหลือสังคมครับ เราจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยนะครับเป็นคนจิตใจดีเหมือนที่หลวงปู่บอกไว้เลย แต่ก็มีประเด็นที่หลากหลายคนก็ตั้งคำถามครับว่า แล้วการช่วยเหลือแบบนี้จริงๆแล้วควรเป็นหน้าที่ของภาครัฐหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมีงบของรัฐบาลเองอยู่แล้วในการช่วยเหลือ แต่ทำไมยังจะต้องให้เกิดกิจกรรมวิ่งเพื่อมูลนิธินี้วิ่งโรงพยาบาลนี้ช่วยเหลือน้ำท่วมแบบนี้ โดยการรวบรวมบริจาคกันจากหลากไหนหลากหลายหน่วยงานที่เป็นประชาชน แต่ไม่ใช่ภาครัฐเอง หรือเป็นเพราะว่าภาครัฐเองครับทำงานช้าหรือเปล่าครับหลวงปู่ครับ
อืมรัฐมันจะช่วยอะไรคุณขนาดเงินเด็กนักเรียนอาหารกลางวันมันยังไปตัดงบเขาเลยนี่ก็ได้ยินข่าวว่าไปตัดงบ พันกว่าล้านในการอุดหนุนกระทรวงสาธารณสุขก็คืองบรักษาพยาบาล ไอ้ไอ้ไอ้งบอุดหนุนคนป่วยที่นอนโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว มาโดนตัดออกเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลรัฐใหญ่ๆในนครปฐมก็โดนทุกจังหวัดโดนหมด โดนไปพันกว่าล้านเราถามว่ามันเอางบไปทำอะไร
ครับ
ไปซื้อเครื่องบิน
อืม
ได้ยินข่าวมาว่าไปซื้อเครื่องบิน หรือจะเอางบเอาไว้เดี๋ยวไว้แจกตอนสิ้นเดือนกันยาหรือเปล่าไม่แน่ใจ งั้น มันเป็นอะไรที่ คือเราไม่ค่อยเคยเห็นรัฐเป็นผู้ กระตือรือร้นต่อความเดือดร้อนของประชาชน
ครับ
ไม่เหมือนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เราจะเห็นว่าตรงไหนถ้ามีน้ำท่วมไฟไหม้มีวิกฤตอะไรชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยรุ่งขึ้นเราจะเห็นถุงพระราชทานไปก่อนละ
อืมครับ
เราจะเห็นโรงครัวพระราชทานไปก่อนละ แล้วก็เราก็จะเห็นคณะทำงานจิตอาสาของ เก้าศูนย์สี่เนี่ยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่อย่างเช่น บ้านโดนพายุพัด หลังคาเปิดอย่างเงี้ย
ครับ
เห็นคณะทำงานจิตอาสาไปก่อนละ ไม่ต้องรอว่าต้องของบหรือว่าขอทำเรื่องอนุมัติ เขามีหน่วยเคลื่อนที่เร็วเข้าไปเข้าไปในพื้นที่จริงแล้วก็ช่วยเหลือได้จริงๆ จนกลายเป็นชาวบ้านกล่าวฝันว่า มีรัฐบาลเอาไว้ทำอะไร
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ว่าจะเกิดเหตุเพศภัยอะไรก็ จิตอาสาพระราชทานไปตลอดเวลา
ครับ
ได้ตลอดไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนค่ำมืดดึกดื่นขนาดไหนแล้วโรงครัวพระราชทานก็เข้าถึงที่ สมัยก่อนเนี่ยฉันจะมีโรงครัวอยู่หลายกองมากตอนที่น้ำท่วมทางภาคเหนือแล้วมันก็ไล่ลงมาจนถึงปราจีนเนี่ยเรามีโรงครัว จังหวัดอยุธยาหนึ่งที่นครสวรรค์หนึ่งที่ไป ปราจีนอีกหนึ่งที่แล้วก็มีโรงครัวในวัดอีกหนึ่งที่ที่ ทำอาหารส่ง ไปตามจังหวัดใกล้เคียง
ครับ
มันทำให้เห็นภาพว่าการทำครัวใหญ่ๆแล้วก็เลี้ยงคนจำนวนมากๆเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะ มันเหนื่อยมากแล้วมันใช้ทรัพยากรมหาศาลมากแล้วในพื้นที่น้ำท่วมมันหาซื้อวัตถุดิบยากมาก เราจะต้องซื้อ วัตถุดิบจากอีกจังหวัดหนึ่งที่ไม่โดนน้ำท่วมไปให้จังหวัดที่โดนน้ำท่วม ใช้เวลาระยะทางขนส่งงบประมาณ กำลังพลรถลาม้าช้าง ฉันเผอิญมีรถหกล้อรถสิบล้อก็ใช้หมดทุกคัน เอาเอาเครื่องครัวใส่รถสิบล้อเอาข้าวสารอาหารแห้งเราก็ไปเองบางที่ เราเห็นภาพว่าไอ้การจัดเตรียมเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยมันต้องมีหน่วยงานโดยเฉพาะถามว่ารัฐมีไหม รัฐมีนะ
ครับ
มีแต่ชื่อ
<chuckles> มีชื่อหน่วยงาน
เออมีชื่อหน่วยงานแต่ไม่มีคนเข้าไปทำ
ครับ
ท่านเคยถามเขานะว่าไอ้กรมบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเนี่ย มันมีอยู่นะมีชื่อกรมบรรเทาสาธารณภัยมีอธิบดีบรรเทาสาธารณภัย
อา อืม
ถามว่าทำไมไม่ช่วย
ครับ
ไม่มีงบครับ
อืม
ก็มันมีแต่งบมันมีแต่กรมไงไม่มีงบ
ครับ
มีงบจ้างพนักงานแต่ไม่มีงบที่จะช่วยเหลือเพราะมันไม่มีงบไอ้พวกนี้ทำหน้าที่อะไรอ้าวหน่วยงานไหนจะบริจาคเอามาที่กรมสาธารณภัย
อา อา
ก็เลยกลายเป็นกรมสาธารณภัยรับบริจาคจากชาวบ้านและก็เพื่อจะให้เข้าพื้นที่เพราะว่าหน่วยงานสาธารณภัย
ครับ
เราเคยไปใช้บริการของเขาเขามีเรือ
อ๋อ
มีรถ
ครับ
สะเทินน้ำสะเทินบกมีอุปกรณ์เครื่องใช้ที่มันเป็นทันสมัย
อืม
แต่ไม่มีกำลังคนไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะไปช่วยเหลือไอ้สิ่งของที่จะไปแจกมันไม่ได้แจกเรือเนี่ยมันแจกอาหาร
อืม ครับ
งั้นก็ไปยืมเรือเขาอะไรอย่างเงี้ย เขามีทั้งเรือท้องแบนมีทั้งเรือยางมีสารพัดไอ้สะเทินน้ำสะเทินบกก็มีเราก็ต้องไปอาศัยแล้วก็เลยถามเจ้าหน้าที่บอก คุณชื่อกรมสาธารณบรรเทาสาธารณภัยถามจริงอ่ะคุณมีอะไรมาแจกเขาบ้างเนี่ย ก็นี่ไงของปู่ไง
<chuckles>
จบ <laughs> มันชี้อย่างนี้แล้วเราก็จบแล้วล่ะ คือมันไม่มีอ่ะ
ครับ
เขาอ้างผมไม่มีงบแล้วผมจะไปเอาที่ไหนมา ฉันไปโอ้ไปทุกที่แหละคุณเราก็เจอกับคนพวกนี้เราก็เข้าใจเลยล่ะ คนช่วยเนี่ยเขาอยากช่วยพนักงานเนี่ยเขาอยากช่วยแต่รัฐบาลไม่ให้งบแล้วเขาจะเอาอะไรไปช่วย
ครับ ก็คือมีชื่อหน่วยงาน แต่ในหน่วยงานเองไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน ไม่มีเงิน
ก็เลยต้องมารับบริจาคจากประชาชนแทน
ใช่ เหมือนกับตัวกลางรับบริจาคแล้วก็เอาไปให้
อืม
อย่างดีก็ให้ประชาชนนั่งเรือไปสักสองสามคน
ครับ
เออแล้วก็ไปชื่อหลาเลยไอ้ศูนย์อะไรบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติอะไรประมาณ ตรงกันข้ามกับมูลนิธิ
อืม
องค์กรการกุศลกับแข็งแรงมากกว่า
ครับ
เขามีทั้งเรือมีอุปกรณ์มีทรัพย์มีกำลังคนลงไปแล้วก็ รับบริจาค ของที่เอาไปให้อย่างเช่นมูลนิธิ ร่วมกตัญญูมูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ย
อืม
ฉันเจอบ่อยมากเจอกันจนกระทั่งสนิทสนมกันเวลาเราไปทีก็ประสานกับมูลนิธิเหล่านี้เพราะว่าใช้บริการของรัฐแล้วต้องทำเรื่องเยอะแยะแต่ถ้าใช้บริการของเพื่อนแค่โทรกริ้งเดียวเดี๋ยวมันเอาเรือมารับแล้ว
ใช่ครับ ครับ
แล้วเขาพร้อมที่จะพาเข้าไปใกล้ไกลยังไงมันก็ไปรู้ล่องน้องล่องน้ำจะขึ้นออกเข้าทางไหนได้ไปหมด โอ้ยเราไปมาเยอะแล้วจนทำให้รู้ว่า ถ้าไปหวังรัฐอ่ะอดตาย
อืม
พระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไปแล้วบางที อีกอาทิตย์หนึ่งรัฐบาลเพิ่งจะเข้า
ใช่ครับ
แต่ พระเจ้าอยู่หัวไอ้ศูนย์ในบรรเทาสาธารณภัยของจิตอาสานี่เขาสแปร์ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ช่วงไหนมีนี่เขาจะมีหน่วยงานรับผิดชอบเลย
ครับ
คอยดูแลแล้วเขาจะแบ่งเป็นสาย โซนเหนือใครรับผิดชอบโซนใต้ใครรับผิดชอบตะวันออกตะวันตกแล้วถ้าตรงไหนที่มันขาดแคลนอย่างเช่นเครื่องดูดน้ำ หรือไม่ก็เรือท้องแบนเรือยางหรือเรือสะเทินน้ำสะเทินบกถ้าขาดเอาศูนย์ไหนมีเอาลงไปช่วยทันทีอะไรประมาณนี้ คือก็ท่านทำพระองค์ท่านทำเป็น เป็นเรื่องเป็นราวจนกลายเป็นเหมือนกับว่า เป็นหน้าที่ไปโดยตรงทั้งที่จริงแท้จริงแล้วมันไม่ใช่หน้าที่
ใช่ครับ
หน้าที่จริงๆก็คือรัฐบาลที่เก็บภาษีเราไป
ครับ
แต่นานกว่าจะได้มา รอให้น้ำแบบประมาณว่าตำรวจไทยอ่ะ ผู้ร้ายตายแล้วตำรวจมาอะไรประมาณนั้นหรือไม่ก็ผู้ร้ายไปแล้วอ้าว ตำรวจมาแล้วจบ
ตำรวจเพิ่งมาเป็นฮีโร่สุดท้ายครับ
เออเป็นฮีโร่สุดท้าย
ครับ
คือมาเก็บศพผู้ร้าย ชาวบ้านยิงกันเองตาย
ครับ
พูดยาก รวมๆสรุปแล้วคนไทยใจดี ถามว่า ในในมุมของความใจดีมันก็มีมิจฉาชีพ
อืม
เข้ามาแสวงหาฉันนี่เจอมากับตัวเองนะ
ครับ
มิจฉาชีพในคาบการเมืองช่วง น้ำท่วมปี สี่ห้าห้าสี่
อืม
ไอ้ที่เขาเขาบอกว่าเอาอยู่พี่น้องอ่ะ
อ่าเป็น
เออเรือเรือจมน้ำเรือบินจมน้ำอะไรนะเอาอยู่พี่น้องนะ
ครับ
เราก็โอ้โหน้ำท่วมเต็มไปหมดรอบวัดนี่ไม่มีเหลือไม่แต่ไม่ใช่จังหวัดนครปฐม
ครับ
นครปฐมนี่ไม่เคยน้ำท่วม
เป็นพื้นที่ราบสูงครับตรงนี้ครับ
เออใช่เป็นที่ราบสูงน้ำไม่ท่วม นอกนั้นปฐมปทุมมีเต็มไปหมด
<chuckles> ใช่
เราก็เอาของใส่รถสิบล้อไปเพราะรถธรรมดาไปไม่ได้
ครับ
จมน้ำ ไปถึงก็แถวแถว ปทุมอ่ะเลยเลยไอ้วงเวียนอะไรนะ เอ่อ ใกล้ๆกับกันตนา ใกล้ๆกับโรงถ่ายกันตนาเลยไปหน่อย
อืม ทางบางใหญ่ประมาณครับ
เออบางใหญ่ ไปก็ถึงก็ขึ้นสะพานเจอคนยืนโบกมือเรียกเราก็นึกว่าเขาจะโบกมือเพื่อจะ เพื่อจะขออาศัยรถเข้าไปเพราะเราจะต้องเข้าไปในหมู่บ้านมันลึกมากไง
ครับ
ขนาดเรานั่งอยู่รถสิบล้อเนี่ยน้ำยังถึงติถึงเท้าเราเลยอ่ะ
อืม
น้ำมันลึกขนาดนั้นเนี่ยเราก็นึกว่าเขาจะโบกมือ ที่ไหนได้ พอมันขึ้นขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยผ่านหมู่บ้าน มันมีไมค์อยู่ในรถมันหยิบไมค์พี่น้อง เราเอาอาหารข้าวสารอาหารแห้งมาบริจาคท่านแล้วเราก็หันไปดูอ้าวไอ้ห่านี่นักการเมืองนี่
<chuckles>
พรรคไหนไม่ต้องไปว่ามันหรอกพรรคที่มันเป็นรัฐบาลนี่แหละ
อ่าพอทราบเลยพอทราบเลยฮะ
เออ เออ
<chuckles>
มันอยู่ดีๆมันแหกปากประกาศเฉยเลยเอ้ามึงอาศัยรถกูมานี่มึงทำไมมาบอกว่ามึงเอาของมึงมาแล้วไหนของมึงเราก็นึกในใจอุ้มันหน้าด้านได้ใจเหมือนกัน
ครับ
เป็นประสบการณ์ตรงที่เห็นแล้วความหน้าด้านนี่มันเหลืออด แต่อีกที่หนึ่งก็นักการเมืองอย่างเหมือนกันเขียนป้ายติดเลย เอาลงตรงนี้เอาลงตรงนี้ถามว่าทำไมต้องลงตรงนี้ก็ลงตรงนี้เผื่อจะไปแจกเอ้าทำไมกูต้องฝากมึงแจกกูมารถกูก็ไปได้เลยทำไม เขาบอกว่าให้ลงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าไปมันมีเรือเอาเข้าไปในนามของใครเราก็มองดูอ๋อ
อ่า
นักการเมืองพรรคนี้พรรคนี้ชื่อนี้
ครับ
คือของที่แจกไม่ใช่ของมัน
อืม
แต่มันก็เอาไปใช้ชื่อมัน
อืม
นี่ประมาณนั้น
เป็นมาในคราบมิจฉาชีพแบบนี้เลย
นี่ อันนี้คือมิจฉาชีพแท้จริงเลยล่ะ
<laughs> อ๋อแล้วปัจจุบันก็คือเขาเลียนแบบกันจากตรงนี้เหรอฮะ
เออ ใช่
<chuckles>
ฮะ
อ๋อเป็นการเลียนแบบจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้
ใช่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 
ครับ <chuckles>
เพราะฉะนั้นกระบวนการ ฉกฉวยโอกาสเนี่ยใครมันจะพลิกแพลงเท่าการเมืองไม่มีหรอกนักการเมืองเนี่ยมันแสบ
อืมครับ
เอาทุกรูปแบบ เอาเปรียบ คับแคบเห็นแก่ตัวกอบโกย เป็นคนหวังแต่ประโยชน์เฉพาะหน้าไม่สนใจประโยชน์ระยะยาว ตอนนี้งบที่ปัญหาสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนที่ป่วยไข้ไม่สบาย
ครับ
มันจะเกิดตามมาเพราะตอนนี้โดนตัดงบไปพันกว่าล้าน ทั่วประเทศจะต้องเดือดร้อนเพราะเงินที่รัฐบาลเคยให้อุดหนุนต่อผู้ป่วยนอกไอ้ผู้ป่วยใน
ครับ
ที่นอนแบะบนติดเตียงเนี่ยมันจะหายไป ทีนี้ โรงพยาบาลก็จะพยายามไม่รับผู้ป่วยติดเตียง
อืม
จะผลักภาระ พอไม่รับขึ้นมาตอนนี้ก็ถ้าเอาไว้ก็ต้องจ่ายเงินใช่ไหม
ครับ
แต่รัฐไม่มีเงินจ่าย เมื่อรัฐไม่มีเงินจ่ายคนไข้ก็ไม่มีเงินจ่ายแล้วรัฐโรงพยาบาลจะเก็บไว้ทำไม ก็ไปไปไปตายเอาดาบหน้า นั่นแหละคือปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นใครอย่าป่วยตอนนี้ก็แล้วกัน
อืม
อีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยป่วยเดี๋ยวรอกูไล่รัฐบาลก่อนแล้วก็ป่วยทีหลัง
<laughs>
จบ